ไดีเอซีอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่เหนือดูใจ้่าวเป็นตกตา่าวเป็นออกฝั่งไทยั่งลาอยู่อเมริกาบ้านเจ้ามีบอนี้คือสมุนไพรอีกอย่างเนาะที่น้อยปลูกไว้นําข้างบ้านเนาะในข้างบ้านเดี๋ยวนี้เป็นกาลังเติบโตและออกดอกออกผลเนาะต้นนี้แม่นแพ่ขยายไว้นี้คือเพื่อนเอินว่าต้นอังกาบหนูเนาะต้นอังกาบหนูเนาะเป็นสมุนไพรที่ไซต์าตาม บานบานแบบบานบานเนาะเพื่อนว่ามันดีโลกมะเร็งหรือว่าต้านโลกมะเร็งเนาะต้านโรกมะเร็งเลยว่าลดความดันลดไขมันเบาหวานเนาะพี่น้องลดไขมันเบาหวานอันนี้น้อยกินประจําเนาะกินประจาเนาะมีคนเอาไปใช้แล้วก็ได้ผลดีผนว่าเนะได้ผลดีได้ผลดีว่าซานเนาะตัวนี้เนาะเป็นสมุนไพรที่หาง่ายเนาะเมื่เคีได้ซื้อคเพื่อนมาปุ๊กไว้ขยายเต็มบ้านเลยเนาะ เต็มเลยนี่เนาะกาลังออกมาเยอมากออกผลเนาะกาลังแตกออกมาเป็นคืนอนี้อันนี้แมนต้นอังกบหนูอังกัหนูพี่น้องปองฝ่าอังกัหนูอังกบหนูงนเนาะเป็นสมุนไพรบ้านๆเนาะที่ได้ปลูกไว้เป็นยาเนาะเป็นยาหลายคนก็มาโคแล้วก็ไปต้มกินเพื่อว่าบรรเทาเนาะ ถ้ากินตลอดไสมันจะเฮ็ดให้พญานดังกล่าวนั้นหายได้เนาะหนึ่งมาเพื่อนมาเป็นเป็นพืชที่ต้านมะเร็งเนาะที่ต้านมะเร็งนะหรืออยู่ในสังคมสุเสียวเห็นเพื่อนเอาลงงอทีเคก็มีคือกันเลยมีคือกันลดความดานันลดเบาหวานและลดไขมันตัวนี้เนาะม,นมันสิเป็นพืชที่เป็นต้นแบบมีหนามแบบนี้เนาะมีหนามเนาะเพื่อนเอวมาต้นอังกาบหนูอังกาบหนู แต่เพื่อนว่าเป็นดอกสีเหลืองจะเมนของแท้นเนาะเป็นดอกสีเหลืองรื่ว่าป็นตูผู้บริวจังใดกระบอกูเนาะอันนี้เป็นดอกสีเหลืองเนาะถ้าเป็นดอกสีขาวขาวเนาะจะบ,บรได้ผลว่าส,สันเพื่อนวานเนาะอันนี้ตามตามเพื่อนเวาเนาะน้อยกับบอเม่นหมยาเด้ออันนี้ตามตามสังคมสุ่เสียวพันลงกันนอ้อยก็เลยเอามาปลูกไว้มีหลายมีหลายต้นอ่างกาดหนูเนาะเป็นคนที่มักปลูกสมุนไพรไว้ ไว้กับบ้านเนะาะไัอยากได้มาเอาเลยเด้อพี่น้องมาเอานำน้อยทีเคได้เลยเด้ออันนี้คืออังกาบหนูอังกาบหนูนี่เพิ่นกำลังเติบโตกำลังเจริญพันธุ์แล้วก็แพร่ขยายออกไปในวงกวงอยู่ในข้างบ้านของน้อยทีเคเองอมีหลายมีหลายในช่วงฤดูนี้เพิ่นกำลังเปลี่ยนดอกออกมาเนาะถ้ามากของเพิ่นล้นลง,ลงแล้วเพิ่นจะแพร่ขยายไปหลาย ก็เพื่อขยายปละอันนี้อยู่มุมหนึ่งเนาะยุมอยู่มุมหนึ่งถือว่าหลายสมควรเคลมน้อยที่เคที่ถางทิมนำเนาะตัวนี้เนาะได้ถางทิมนำได้ถางทิมนำวันนี้สิมาให้เบิ้งตามนี่ก็มีคือกัรน,น,นี่ได้เพ่ขยายไปเป็นวงกวงเนาะเพ่ขยายไปหลายพี่น้องอันนี้อยเคลมทางทางเข้าบ้านนะ้อยที่เคเลยเป็นป่าเลยพี่น้องต้นอังกาบหนูต้นอังกาดหนูเนานนะ ต้นอังกาดหนูสวยๆงามๆสวยๆงามๆเลยอันนี้ต้นอังกาดหนูนีหลายนี่หลาย,ลายเป็นพืชที่หาง่ายเนาะเป็นพืชที่หาง่ายอังกาดหนูเป็นพืชที่หาง่ายกินกง่ายๆเนาะเอาใบมันไปต้มกินเนาะ ส่วนใบส่วนส่วนลำต้นกเน็เป็นดีอีกอย่างหนึ่งเนาะใบมันก็ต้มเป็นดีอีกอย่างหนึ่งเนาะอันนี้ให้ให้หูกันว่าถ้าเป็นดอกขาวจะบ่มีความรับประกันเนาะจะบ่ได้ผลเนาะถ้าเป็นโอกเหลืองนี้จะได้ผลดีขึ้นว่าเนะห้อยเลยนําเอานอาําเอาเบี้ยตัวนี้มาปลูกไว้แต่นี่แค่แคขยายหลายในวงกลมเลยแทขยายหลายในวงกลมเลยพี่น้องเข้ามาส้มนํากันเนาะแล้วก็ ให้มีบะให้มีอยู่ในทุกบ้านเนาะเป็นพืชสมุนไพรเนาะมาคนนี้น้อยทีเคขอโจ๊กคลิปนี้ไว้เท่านี้เข้ามาแล้วทุกคนเอซีช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามให้น้อยทีเคในเดอ้อถึงว่ามันจะบได้ผลร้อยเปอร์เซ็นเนาะเพิ่นว่าได้ผลร้อยแต่ว่าความคิดของคนเฮานเนาะมันกระตกต่างกันมันถือกับพญายของไผของมันว่ามันจะดีดีสั่ใดมันมีผลดีสัําใดก็เอาไปกินลองเบิ่งพี่น้อง ไซส์ลงเบิ่งเนาะมันโบมีสารพิษเนาะมันโบมีสารพิษถือว่าปลอดสารพิษสมุนไพรแบบบ้านบ้านบายบาย